What the fuck?
อะไรวะเนี่ยที่นี่
This place stinks to high heaven.
มันเหม็นมากที่สุดเลย ที่นี่มันเป็นโรงงานเพาะพันธุ์ ปลา
Oh, now I know why you sent me down here alone.
เอาล่ะตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงส่งผมมาที่นี่คนเดียว <laughs> มันเหม็นมาก <laughs> กัปตันไพเอาดูแผนที่ มีอะไรไหม ตรวจสอบ
Found something.
ผมพบเจออะไรบางอย่าง มันคืออะไร ภาพ render พร้อมแผนผังสถานที่แห่งนี้มีอะไรมากกว่าที่
A rendering of schematics. More to this place than we thought.
เราคิดมี อุโมงค์อยู่ใต้ประภาคาร
There's tunnels under the lighthouse.
งั้นเราก็รีบไปประภาคารกันเถอะ เจอกันข้างนอกนะ รับทราบครับกัปตัน
Copy that.
เอาละ เราออกไปข้างนอก ไปนัดพบเจอกับกัปตันไพรในชุด hazmat พวกนี้เราฆ่าหมดแล้ว ออกไปต่อ part นี้ยาวมาก อืม อ่ะเจอกัปตันไพแล้ว อ่ะนำทางเลย
Lighthouse, on me.
ประภาคารอยู่บนนั้นตามผมมา
Guys, let's push.
พวกเรามาลุยกันเถอะ พวกเราเป็นทีมเล็กๆ พวกเขาเรียกกำลังเสริมจากภายนอก สถานการณ์จึงแย่ลงอย่างรวดเร็ว เราไม่เหมาะกับที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วเราเหมาะ สมก็คงมี
Good call, Kate.
พวกเรามากกว่าที่นี่
But let's assume Cartel's alerted all guns in the A O.
โทรได้ดี มากเคส เอาล่ะมาสมมุติว่ากลุ่มค้ายาได้
Expect heavy resistance ahead.
แจ้งเตือนเป็นทั้งหมดใน เอ ดี แล้ว คาดว่าจะมีแรงต้าน
Though with the mist and these ghillies, they'll never see us come.
หนักข้างหน้า ด้วยหมอกและกิลลี่เหล่านี้พวกเขาจะไม่มีวันเห็นเราเข้ามา
Scout sniper. This is your jam, Captain.
มือปืนลาดตระเวน นี่ ของนายเลยนะกัปตัน
Like riding a bike.
เหมือนขี่จักรยานเลย อ่ะออกมาข้าง นอก
Let's set up over this ridge.
มาตั้งแถวสันเขานี้กันเถอะ เราต้องคำนึงถึงการตกของกระสุนด้วย
Copy.
รับทราบครับ อ่ะ ตามกัปตันไพ่ไปเหมือนเดิม ออกมาข้างนอกตรงนี้เป็นบนเชิงเขาเนินเขา
Bravo to Watcher.
เยี่ยมไปเลย Watcher เรา มีภาพแสดงฐานประภาคารกำลังตั้งอยู่ตรงนี้
We have a visual on the base of the lighthouse. Setting up here.
เข้าไปสำรวจพื้นที่ในการใช้กล้อง
Scope in and scan the area.
scope ซูมเข้าไป กล้อง scope ของ sniper
They're wearing armor.
พวกมันสวมชุด เกราะอยู่หนามาก
Aim for the head
ถ้าจะสู้ก็เล็งที่หัวของมัน เราจะต้อง
We'll need to clear the cartel off this target and move in.
กำจัดกลุ่ม นี้ออกไปจากเป้าหมายและเดินหน้าต่อไป เราต้องเล็งหัวตอนนี้เรานับได้กี่คนแล้ว โอเค ดูเอาคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อน เฮ้ย อันนี้
It's just him.
ก็แค่มันคนเดียว
Two notches.
สองขีดครึ่งครึ่ง ป้อม
That's a fatality.
นั่นเป็นอุบัติเหตุที่เสียชีวิต
He's down.
มันล้ม ลงแล้วเฉียบ
Stay sharp. We can't let them reach the bodies of the other patrol.
คมเราไม่ สามารถปล่อยให้พวกเขาเข้าถึง ร่างของหน่วยลาดตระเวน
It's only him. Two and a half notches.
อื่นได้ สองขั้นครึ่ง คุณโชคดีที่อยู่กับผมที่นี่ จัดไปต่อ
He's all alone.
มันอยู่ คนเดียวอีกแล้วสองขั้น
Two and a half notches. Aim for the head.
สองขั้นขึ้นลงมาเล็งที่หัว
Ah, falling down on the job.
อ่างานเข้าซะแล้วล่ะ เป็น ฤดูกาลสำหรับฮิตแมน
Open season on Sicarios. It's only him.
มันมีแค่เขาคนเดียว คุณพยายามจะฆ่าพวกเราใช่ไหม
Two others got sight.
มีคนอื่นอีกสองคนเล็งเป้า
Shift your bolster to take out two.
มาที่เขาเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อ จัดการสองคนด้วยกระสุนนัด
It's just him.
เดียว
Hold up. He's moving to the cartel
ก็แค่มันคนเดียวเดี๋ยวก่อนเขากำลังเดินหา เข้ากลุ่ม
Nice shot. Their friend left.
ยิงได้สวยเพื่อนของเขาไป แล้วเอาอันหนึ่ง
Take one. I got the other.
ผมเอาอีกอัน ตรงไปที่เป้าหมายอย่างแม่นยำ
Right on target.
We still got
เรายังมีศัตรูอีกยังพบเจออีกยังตรวจเจออีก ฮะ เอาเขาไปผมจะ
Take him.
ยิงอีกคนหนึ่ง
I'll drop the other. Two notches.
สองชั้นลงมา เสร็จแล้วแล้วเคลียร์แล้วในการยิง สะอาด
Clean shots.
ที่สุดในการ เดินทางของคุณเลยนะ
On your go. One and a half notches.
หนึ่งระดับ ขึ้น
Aim for the head.
เล็งที่หัว โจมตียิงได้อย่างสะอาด
Shit.
หมดจดยิงได้สวยมาก จัดไปเลยครับกัปตัน
Two others can see it.
มีคนอื่นเห็นเขาอีก สองคนลองเคลื่อนที่ไป
Try moving to a spot where you can take out two people.
ยังจุดที่คุณสามารถจัดการสองคนด้วยกระสุนนัดเดียวดูสิ
He's alerted.
ชิบหายเราโดนแจ้งเตือนแล้ว อือหือ มันใส่ก่อนนะ
He's down. That was close.
มันล้มลงแล้ว เกือบไปแล้วล่ะ
How about we be more careful?
เราควร ระวัง ตัวให้มากกว่า
He's in sight of two others.
นี้ไหม
Can you shift your position to take out two in one shot?
เขาเห็นอีกสองคนอยู่ในสายตาคุณช่วยเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อจัดการสองคนในนัดเดียวได้ไหม โอ้ต้องยิงหนึ่งนัดให้มันจบที่สองคนต้องยิงใส่หัวทะลุอ้าวมันไม่เป็นไรวะ
He's alerted.
พวกมันแตกตื่นแล้ว alert แล้วแจ้งเตือนแล้ว เอาสิได้เวลาบูแล้ว พวกมัน
They're retreating inside the cover.
กำลังถอย เข้าไปหาที่กำบังดูที่หน้าต่างสิ
Watch the windows.
ตรวจดูที่หน้าต่าง คุณ ต้องก้าวไปข้าง
You push forward to the lighthouse base and I'll cover you from here.
หน้าสู่ฐานประภาคารแล้วผมจะคอยคุ้มกันคุณจากที่นี่เอง
Again, sir.
ผมต้องลุย คนเดียวอีกแล้วเหรอครับ
Well, you were so good at it the first time.
ท่าน คุณทำได้ดีมากเลยตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
Bravo to Watcher. Sergeant Garrick is advancing to the lighthouse structures.
บาโวถึงวอชเชอร์จ่า สิบเอกกาลิกกำลังมุ่งหน้าไปยังโครงสร้างประภาคารรับทราบ
Copy. Getting your cardio in today, Kyle.
มาออกกำลังกายหัวใจกันวันนี้นะคลาย <laughs> ไปคนเดียวอีกแล้ว โอเค กด คิว เพื่อใช้เครื่องส่งสัญญาณตรวจหาสิ่งมีชีวิต แก๊สเดี๋ยวมีการเคลื่อนไหวบนถนนข้างล่างนั่น โอเค วิ่งกลับถอยกลับขึ้นเนิน เอาแล้วได้เวลาบูแล้ว อ่ะมี sniper เป็นไง รถลาดตระเวนรถกระบะลาดตระเวนสีขาวสองคัน มันมาหาเรา เฮ้ย เอาแล้ว เอาละใช้ก้อนหินตรงนี้เป็นที่กำบัง พวกมันหยุดรถและเดินออกมาแล้ว ก้มต่ำหมอบลงพรางตัวอยู่กับท่าอยู่กับหญ้าเถอะไหม อดทนไว้นะจ่าสิบเอก ยามแก๊งค้ายาหลายคนมองเห็นเขา พวกเขาอาจจะแยกย้ายกันไปคอยดู ไม่สนครับ ไม่ stealth แล้วครับ จัดไปให้เจ็บที่หนึ่งนาฬิกาเลยแก๊ส มานาสี่หนึ่งนัด มันอุ๊ยมันเดินเข้ามาหาเรา เร็ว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 สลับปืนเร็วเร็วรีบสลับปืน Shooter down shooter down เกาะนะ ชอบเสียงเกาะแตกจริง ดังแบบสะใจมาก ชัดเจนแล้วนะแก๊สยิงได้ดีมากจ้า
Thanks, sir.
ขอบคุณครับท่าน
Captain,
<laughs> กัปตัน
these guys aren't cartel.
พวกนี้ไม่ใช่แก๊งค้ายาบ้า ยิงได้สวยงามจ่าสุดยอดมาก
Thanks, sir.
ขอบคุณครับท่านอ่าต่อกัน
Captain, these guys aren't cartel.
กัปตันพวกนี้ไม่ใช่แก๊งค้ายา ลาดเวลคุณกำลังเลียนแบบอันนี้เหรอ
Copy.
รับทราบ
My guess is they're A Q.
ฉันเดาว่าเขาคือ เอ คิว ลูกน้องของฮัตสัน
Hassan's men.
ถ้าฮัตสันมี
If Hassan's got soldiers here, then something's going down.
ทหารอยู่ที่นี่แสดงว่ามี อะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือว่าจุดๆๆ
Or did.
ยังไงกันแน่
There's several outbuildings around the lighthouse.
มีสิ่งก่อสร้างหลายหลังอยู่ รอบๆประภาคารลองขึ้นไปดูสิ
Get up there and check them.
โอเค วิ่งยาวๆเลย วิ่งต่อเนื่องวิ่งให้จบจัด สวัสดีครับ เล่นเกม Call of Duty Modern Warfare สอง ปี สองพันยี่สิบสอง part ที่ เก้า เล่นโดยธีรวัฒน์ จี เก้า ผมชื่อ New Gaming Video Game เล่นภาคแปลตามซับมา ลุยเลย ดังอยู่ พวกมันคงเก็บตัวอยู่ข้างใน พวกมันไม่ออกมา มันรู้ว่าเราใช้ sniper ในการยิงพวกมัน ขนาดมันใส่เกราะหนานี่ เราต้องยิงที่หัว หาทางเข้า ตรงนี้มันเป็นไฟหรือเปล่าประตูนี้เข้าได้ไหม อ่ะ เปิดยังไงวะเอาล็อก อ้าวโอ้โหมันยิงออกมาเลย
Fucking hell.
ไอ้บ้าเอ้ยแน่จริงไม่ออกมาเลยวะอืม เอาแล้วเราต้องลมลมควันด้วยแก๊สน้ำตาเอาเอาทำไมกระโดดไม่ได้เออ <laughs> นึกว่าติดบั๊ก เอา หาแก๊สน้ำตาเปิดฝาท่อตรงนี้ท่อระบายอากาศนี่ช่องแอร์ใช่ไหม เอาเอาแก๊สน้ำตาไปกิน เอาแล้วลมควันหมูลมควัน <laughs> เอาแล้วเอาเอาเอาเฮ้ยเอาเราลงมาข้างล่าง ระวังด้วยที่จุดที่หนึ่ง โอเค มันออกมาไหม เอาแล้ว ตะโกนโวยวาย ล้มลงไปหนึ่งแสดงว่าเสร็จกับตันไพ่โอเคกับตันไพ่คอย cover อยู่สันเขา นี่นี่นี่ เปลี่ยนแม็กบรรจุฟีดอืมตบตบโบะ
Garage clear.
โรงรถปลอดภัยแล้ว ค้นหาในโรงรถมีอะไรไหมอืม รับทราบครับ โอเค ตรงไหนเอ่ยมันซ่อนอะไรไว้นี่ไงกระเป๋าใช่ไหม เอาเอาวนวนหนึ่งรอบ เอาตรงไหนโอ้นี่ไง
I got something.
แก๊สมีบางอย่าง แล้ว
Cases and crates.
มันเป็นแค่กล่องและลังไม้ของรัสเซียมีอะไรอยู่ในนั้น
All Russian.
ไหม
They're empty.
ว่างเปล่าครับเพิ่งแกะกล่องครับรัสเซียสนับสนุนอิหร่านพวกเขาอาจช่วยฮัดสันโดยตรงเรื่องนี้มันยิ่งใหญ่ขึ้นนะจอห์นอาคารฝั่งตรงข้ามยังคงถูกล็อกอยู่เคลียร์พวกมันด้วยฟรีโฟหาทางเข้าอุโมงค์เหล่านั้นกันเถอะ
Recently unpacked.
รับทราบ ครับผมจัดการให้แบบนี้เลยใช้ฟรีโฟแปะตรงที่ประตู
Rog, on it.
เอาประตูบานนี้เราแปะแล้วเราก็ถอยไปตรงที่รถใช้รถเป็นที่กำบังอ่า เอาละวิ่งกลับ วิ่งกลับย้อนวิ่งย้อนกลับมา ยิงระเบิดแตกแล้วประตูระเบิดแล้วเอาสลับมาปืน sniper อือหือสแกนเต็มเลย ดูสิออกมาไหม ยังไงยังไงเห็นเห็นปลายปืนโผล่เมื่อกี้ ออกมาสิ ออกมาสิแน่จริงออกมาสิ เอาต้องใช้ระเบิดนะเจอระเบิดขว้างเฮ้ย เอาระเบิดขว้างไปกินหนึ่งลูก ว่าไงปึ้มโหยเกาะแตกว่ะได้ผลจริงด้วยเอาไปอีกลูกที่สอง อืมหลังตรงข้ามเคลียร์อาคารเหล่านั้นให้เรียบร้อยนะจ๊ะโอ้โหกัปตันไพให้กำลังใจให้กำลังใจหรือใช้เราวะเอาตรวจสอบสิเอา ยังเหลืออีกสามสี่หน่อข้างในเอาแล้วเข้าไปหามันนะ วิ่งอ้อมมาทางนี้ ทางนี้มีไหม ประตูนี้เข้าได้ ล็อกไหมวะ อ่ะล็อกจริงๆด้วย โอเคไม่เข้าไปก็ได้ ได้ยินเสียงฝีเท้ามันวิ่งวิ่งไปทางไหนวะ เข้าไปข้างในดีไหม เข้าไปข้างในแล้วกัน ดูซิมันจะออกมาไหม นี่ไงออกมาจนได้โอ้ไอ้นี่ไม่ได้ใส่เกราะเปลี่ยนไหมบรรจุ ล้มไปอีกหนึ่งน่าจะสองหรือสามแล้วล่ะ ขยับมาทางนี้ ไม่ต้องอยู่ทางซ้ายนั่นไงหัวโผล่หัวใครโผล่ นี่นี่เกาะแตกนี่ หัวโผล่เต็มเต็มเฮ้ยระเบิดว่าแล้วมันปาระเบิดมาโดนเราปาแม่นซะด้วยเปลี่ยนแม็กบรรจุรู้ๆออกมาไหมเอาละสลับปืน กระสุนเหลือน้อย เก็บปืนศัตรูโดนเกาะหัว เกาะแตก เกาะจัดการพวกมันได้อีกแล้วตุยไปอีกหนึ่ง มันจะวิ่งมาดักหลังเราเฮ้ยได้ยินเสียงทางซ้ายมือว่ะ แต่เอเซนเซอร์ยังไม่ขึ้น เสียงอะไรวะ เสียงใครยิงวะอะไร โอเคเราวิ่งกลับเข้าไป เอ็ม โฟร์ ตอนนี้เรายังไม่ใช้มาใช้ เอ เค <laughs> กระสุนเหลือน้อย ข้างในนี้ใช่ไหมหัวใช่นึกว่าหัว <laughs> ที่แท้เป็นโคมไฟนี่นี่ไอ้นี่นี่นี่อือหือ ตุยไปอีกหนึ่งเสร็จอีกหนึ่งประมาณนั้นแหละ <laughs> เฮ้ยไอ้นี่มันวิ่งย้อนกลับมาทางไหนวะเอาอ่ะป๋าระเบิดโอ้โหระเบิดเด้ง <laughs> นี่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 เกาะหนาใช่ไหมเอาใส่ให้หมดแม็กมาเลยเปลี่ยนแม็กเร็ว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 มันเข้ามาแล้วปืนลูกซองหรือเปล่าวะ เฮ้ยนี่ไงตรงนี่ยิงทะลุเข้าหัวหนึ่งยิงหยอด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  หยอดเอาระเบิดไปอีกหนึ่งยิงหยอดหยอดอือเกาะแตกเปลี่ยนแม็กเร็วๆอะไรเขาที่กำบังเหรอเมื่อกี้ฮะ ได้ยินว่า cover cover เอาตรวจดูตรวจดูสัญญาณชีพ เฮ้ยมันเข้ามานี่ เคลียร์ไหมเปลี่ยนแม็ก โอเคนะ
Interior clear.
โอเคภายในห้องนี้นี้เคลียร์แล้ว
Smuggler's paradise in here.
สวรรค์ของนักลักลอบขนของเถื่อนอยู่ที่นี่เถื่อนอยู่ที่มี อะไรอยู่ในนั้นไหมศัตรู
Enemy K I A, enough parcels that God knows
เสียชีวิตและมีพัสดุอีกมากที่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่าง
Definitely drug related. Negative.
แน่นอน
Looks like they're living quarters as well.
แล้ว missile อยู่ที่ไหน ไม่นะดูเหมือนที่พักของพวกเขาด้วยใจเย็นๆไว้ผมจะไปหาเธอเองเราต้องหาทางเข้าอุโมงค์พวกนั้นให้ได้ ภารกิจยังไม่จบอ่ะเราต้องวิ่งออกไปทางนี้อืม หากัปตันไพใช่ไหม ออกมาทางนี้แล้ว เอ้ย อะไรนี่ search หา
May have found something
อาจจะเจออะไรบางอย่างที่นี่กัปตัน
I'll push you, Paul.
ช่วยเราหน่อยได้ไหม ผมจะผลักคุณดึง ดัน ดัน อืม โอเค ทางเข้าทางลับ
Kate, we found a passage.
เคสเรา พบทางเดินแล้วทางลับ
Good work.
Jackpot.
ทำได้ดีมาก
Be advised,
ดูนี่สิ แจ็คพอตเลย โปรดทราบมีเรือหลายลำกำลังเข้า
multiple boats approaching my
Need help?
มาใกล้ตำแหน่งของฉัน
Could be fishermen.
ต้องการความช่วยเหลือเหรอฮะ
Stay on mission.
On me.
อาจเป็นชาวประมงก็ได้ ปฏิบัติการต่อไป ภารกิจดำเนินต่อไป เอาเราลงไปข้างล่างแล้ว
Descending.
รูดลงมาแบบนี้เลย รูดเชือกลงมา โอ้โห ซี คิว บี มีดสั้นเลยกัปตันใช้โหด ลงมาถึงศัตรูมันรู้ว่าเรามา ก ลุ่มค้ายา
Cartels love their tunnels.
ชื่นชอบ อุโมงค์ของพวกเขา
I wish I could say the same.
ผมอยากจะพูดแบบนั้นเหมือนกัน
Age before beauty, Captain.
อายุต้องมาก่อนความงามนะครับ กัปตัน เราลงมาข้างล่างแล้ว มีไฟล้อมแหลมอยู่ ไฟติดแบบบางๆชั้นใต้ดินหรือเปล่า มันออกทางไหนนี่ ออกทางทะเลหรือเปล่าวะ
Bloody extensive.
ตรงนี้มันที่ นองเลือด
Yeah, we'll have to get out to the water.
จะต้องนำไปออกทางน้ำ
Kate, I'm in the tunnels heading towards the coastline.
เคส ผมอยู่ในอุโมงค์มุ่งหน้าไปทาง ชายฝั่งคุณโอเคไหม
You okay?
Boats are still closing, no trouble yet.
เรือ ยังคงปิดอยู่ไม่มีปัญหาอะไร
Oh, I don't like this, Kate.
ผมไม่ชอบ อย่างนี้เลยนะเคส
Comes with the territory, John.
เรา มา พร้อมกับอาณาเขตจอห์น
You shouldn't be out there alone.
I'm not alone.
คุณไม่ควรออกไปอยู่คนเดียวฉันไม่ได้อยู่คนเดียว
I'm armed and dangerous, Captain.
ฉันมีอาวุธและอันตรายกัปตัน รีบออกไปเร็ว อือหือ พวกมันมีพวกมันเฝ้าอยู่อะ <laughs> ยังเหลืออีกนี่เต็มหัว กัปตันเคลียร์ซ้ายดิ อ้าวยิงยิงโดนไหมนะ นี่เราต้องมาช่วย <laughs> เอ ไอ ยิงไม่โดนนะ โอเคเคลียร์นะ เปลี่ยนแม็กบรรจุให้เสร็จ ดูสิ มีอะไรให้เราเก็บไหมตรงนี้ บริเวณนี้เคลียร์แล้ว
All clear.
อืม ฮะ
End of the line.
ที่นี่มันสิ้นสุด ทางแล้ว
Hey, have a look at this.
เฮ้ย ลองดูนี่สิ
Submarine.
เรือดำน้ำนี่หว่า
Fucking hell.
โคตรเหี้ยเลย
Yeah, cartels use it for transport.
กลุ่มค้ายาใช้เพื่อการ ขนส่ง
Thing's big enough for a missile.
มันใหญ่พอที่จะเป็นขีปนาวุธได้
You couldn't cross the Atlantic in that.
แทบไม่มี เลยกองขยะนั่นข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไม่ได้หรอก
Hey, Kate, we're in a cave just off the coast.
เคสเราอยู่ในถ้ำนอกชายฝั่งนิด
No personnel, no missiles.
หน่อยไม่มีบุคลากรไม่มีขีปนาวุธ
Copy. I'm directly across.
รับทราบค่ะ ฉันอยู่ฝั่งตรง ข้ามฉันคิดว่าฉันมีปัญหาตรงนี้นะ
I think I've got problems here, John.
Copy.
จอห์น
Stand by.
รับทราบ รอ ไว้ก่อนเตรียมพร้อมไว้
Gaz, get your gun up towards the ocean.
คุ้มกันเคส
What is it?
มีอะไรเหรอ
Boats are closing in, looks like A Q.
มีเรือกำลังเข้ามาดูเหมือนพวก
They have weapons.
เอ คิว พวกเขามีอาวุธ เอาแล้ว เราต้องคุ้มกันเคส โอ้โห มุมยิงตรงนี้มันเห็น มันเห็นได้น้อยมากนะ แล้วเรือมันเคลื่อนไหว
Contact! Engaging!
เข้าจุดปะทะแล้ว พวกมันเข้ามาหาฉันแล้ว เคส โอเค เราต้องคุ้มกัน โอ้โห ระยะนี้โคตรไกลเลย อีกอย่างไม่ใช่เป้านิ่งด้วย แล้วจะกะยังไงวะ
Fuck!
ไอ้บ้าเอ้ย
They're boarding.
ชิบหายแล้ว พวกมันขึ้นเครื่องขึ้นเรือของเคสแล้ว ลาสเวลไม่นะ เชื่อเอ้ยอะไรวะมองไม่เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้น พวกมันล้อมเธอไว้เธอถูกล้อมรอบ วางอาวุธของคุณ หรือคุณจะตายไร้ความปราณี ฉันจะไม่ยอมแพ้ จับเธอไว้จับเป็น ไปกันเถอะพี่น้องพาเธอไปเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย ปฏิบัติตามคุณเป็นนักโทษในนามของอันกันตาล่า ลาสเวลได้ยินไหมลาสเวลได้ยินไหมตอบด้วย เธออยู่บนเรือของพวก เอ คิว พวกเขากำลังพาเธอหนีไป พวกเขาจับเธอได้แล้วกัปตันพวกเขาจับลาสเวลไปแล้ว เราเราจะตามยังไงเราไปแล้วต้องรีบไปเร็ว ออกจากที่นี่เหรอ อ่ะจับ จับมือกัปตันเออดึงขึ้นมา เอามาคุยกันก่อนวางแผนแผนสอง
We need to get Laswell back.
เราจะต้องพาลาสเวลกลับมาเรารีบไปกันเถอะเริ่มมันขึ้นแล้วโอเคแก๊สเราคือออสการ์ไหม